สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าธีมฟรี ฟอนต์ฟรีวอลเปเปอร์ฟรีของ vivo มีบ้างไหม มีพี่ มีนะฮะยากหน่อยนั่นเอง อ๋อ มีเขาบอกโอ้ยใหญ่เดี๋ยวมีนะของฟรีเยอะแยะเลยอะไรเงี้ยของฟรีเยอะแยะเลย แต่รู้สึก ตัวฟอนต์ของตัวอักษรหรือแบบของอักษรนี่ของวีของเสี่ยวมี่ไม่มีนะแต่ของ vivo ของมีนะมีเป็นภาษาไทยด้วย แต่ว่า ถ้าอยากได้มากกว่านั้นก็ต้องเสียตังค์นะพี่ <laughs> เสียตังค์ซะเยอะ ของฟรีก็มีไปหาที่ไหนล่ะอันนี้ไปหาที่ไหน อันนี้เราอยู่ในเครื่อง vivo z7x นะจ๊ะ อันนี้ไปหาไอคอนนี่ออกมานี่พี่ไอคอนที่เรียกตัวเองว่าธีมโอเค มันไม่ได้อยู่ในเครื่องพี่หรอก อันนี้ต้องบอกว่าจะเปิดไอคอนนี้ พี่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ไม่เชื่อม ไม่มี <laughs> ไม่ได้พี่มันดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตนะพี่นะกดเข้าไป เมื่อกดเข้ามาแล้วเนี่ยให้ไปกดเลือกตรงคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้นี่ตรงกลางเลยพี่กดลงไป หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีธีมมีอักษรแล้วก็มีวอลเปเปอร์เอาธีมก่อนก็ได้มากดธีมกดธีมแล้วก็ไปลูดเลื่อนในตัวเนี้ยเนี่ยมันเนี่ยเมื่อกี้มันฟรีอยู่เนี่ยอันแรกที่มันโผล่มามันรู้สึกจะเป็น Daily New Theme เนี่ยนะพี่แล้วก็มี อะไรสักอย่างที่มันเรียกว่า free theme <laughs> ช่างมันเถอะภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง แล้วก็มี weekly hot sale อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีของเซลล์ของลดราคาอะไรนะ เราก็กดลงไปตรงฟรีที่พี่ถ้าพี่อยากได้ธีมฟรีก็กดฟรีนี่กดลงไปตรงภาพฟรีมันมีตรงนี้นี่เห็นไหมมันไม่มีค่าใช้จ่ายนะไม่มีฟรีนี่กดลงไปจึ๊ก นี่ไม่มีค่าบริการ แต่มันจะมีอย่างที่พี่อยากได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ทุกอันเหมือนกันหมดย้อนกลับไปธีมแล้วนะลองไปดูที่แบบอักษรมากแบบอักษร แล้วเราก็ไปเลือกนี่ฟรีเห็นไหมฟรีฟรีนี่ฟรีมันเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันฟรีมันจะมี3อันให้เลือกพี่ลองไปลูดดูมันอยู่ตรงกลางมันฟรีมันอยู่ตรงกลางลองลูดดูเนี่ยมันมี นี่ผมลูดดูมันมีภาษาไทยอยู่นะนั่นนี่มีภาษาไทยด้วยนะนี่รัก อะไรจักรวาลจักรแวนเนี่ยนะ <laughs> แล้วก็มีกุหลาบโรบิตี้อะไรเงี้ยเป็นฟอนต์รูปแบบตัวอักษรโหลดมาแล้วมันน่าจะ ยังไม่เคยโหลด <laughs> ผมไม่อยากจะเปลี่ยนตัวอักษร คือผมเห็นแบบตัวอักษรแบบมาตรฐานมันดีอยู่แล้วอ่ะแต่บางคนแบบ แบบเขาเรียกอะไรนะ วัยรุ่นอะไรเงี้ยอยากจะได้แบบตัวอักษรที่มันเจ๋งๆอะไรเงี้ยนะ เนี่ยความรักเขียนอ่านจะไม่ออกอยู่แล้วไอตัวมอมามัน ช่างมันเถอะพี่ก็ไปโหลดกดลงไปเนี่ยมันมีให้โหลดนี่มันสามารถดาวน์โหลดได้เห็นไหมไม่มีค่าบริการนี่ จัดไป ถ้าพี่อยากได้ย้อนออกมา มันมี wallpaper wallpaper ก็มีแต่ wallpaper รู้สึกรูดสุดเว้ยตอนนี้เลยครับพี่แล้วบอกรูดไม่สุดพี่รูดไปรูดมาก็สุดเหมือนกันนะพี่นะตอนอันแรกมันจะขึ้นมาเป็น daily เมื่อกี้นี้daily เดี๋ยว มันจะขึ้นเป็นหน้าแรกเป็นอันนี้daily นะสักพักมันจะเปลี่ยนเป็นฟรีซึ่งมันอยู่ตรงกลางเราก็กดตรงฟรีลงไปนั่นเองไม่มีอะไรมากมาย มันก็จะมี wallpaper ฟรีให้คุณเลือกเนี่ย เข้ามาทีไรก็ซ้ำๆไม่เคยเปลี่ยนเลย <laughs> ไม่เคยเปลี่ยนเลย รูดไปรูดมาสุด มัน หมดมุกอ่ะเนี่ยหมดละมีแค่นี้พี่ <laughs> มีแค่นี้พี่ <laughs> ส่วนธีมกับฟอนต์ผมไม่เคยไปรูดจนสุดเลยนะแต่ wallpaper เนี่ยรูดจนสุดแล้ว หมดแล้วพี่นะถามว่ามีไหมมีไปโหลดเอาได้ แต่มันมีให้ประมาณนึงนะฟอนต์ ก็มีภาษาไทยพี่เลือกใช้งาน แต่จะถูกใจหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าไม่ถูกใจ เสียตังค์สิครับ เสียตังค์สิครับ <laughs> หรือไม่ก็ รู้จักพอพี่พอเหอะถ้าเสียตังค์ผมก็ไม่แนะนำหรอกไปเสียตังค์ทำไมล่ะก็ของมันก็ดีอยู่แล้ว <laughs> ภาษาไทยในฟอนต์มาตรฐานมันก็ดูอ่านดูดีอยู่แล้วไปฟอนต์พิสดารมากอ่านไม่ออก บางทีทีมก็ไอคอนไม่รู้ถูกใจก็บอกก็ไปดูเอาก็แล้วกันก็มาฝากกันประมาณนี้ถ้าต้องตอบคำถามว่ามันมีไหมมี ประมาณนี้แหละไปดูเอาก็แล้วกันชอบไม่ชอบว่าไปแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ